เทศบาลนครสงขลาจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันเสาร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
พวกเราเยาวชนทุกทุกคน
ณลานดอกแก้วจังหวัดสงขลา
รวมพลังสร้างโลกเป็นหนึ่งเดียว
เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักกล้าคิดกล้าแสดงออก เป็นรากฐานไปสู่การเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
วันนี้เรามาร่วมร้องเพลง
โดยมีนายนิวัฒน์สุขศิริรองปลัดเทศบาล
ร้องบรรเลงสร้างโลกมีชีวา
กล่าวรายงานและนายสุรพล
มามามา เยาวชน
พนัสอำพล
วันนี้เป็นวันของเรา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา กล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ
มามามา
ซึ่งคำขวัญวันเด็กปีนี้คือ
เยาวชน จับมือแล้วก้าวไปด้วยกัน
รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน
พวกเราเยาวชนรวมเป็นหนึ่ง มาเรียนรู้รักษาประเพณี วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่งดงาม เยาวชนจงรักษาเอาไว้ มามามาเยาวชน วันนี้เป็นวันของเรา มามามา เยาวชน จับมือแล้วก้าวไปด้วยกัน พวกเราเยาวชนคนรุ่นใหม่ใฝ่ศึกษาเรียนรู้พระวจา พระคัมภีร์เปิดอ่านทุกๆวัน ให้ชีวิตเราใกล้ชิดพระองค์ มามามาเยาวชน วันนี้เป็นวันของเรา มามามา เยาวชน จับมือแล้วก้าวไปด้วยกัน พวกเราเยาวชนรวมเป็นหนึ่ง มาเรียนรู้รักษาประเพณี วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่งดงาม เยาวชนจงรักษาเอาไว้ มามามาเยาวชน วันนี้เป็นวันของเรา มามามา เยาวชน จับมือแล้วก้าวไปด้วยกัน พวกเราเยาวชนคนรุ่นใหม่ใฝ่ศึกษาเรียนรู้พระวจา พระคัมภีร์เปิดอ่านทุกๆวัน ให้ชีวิต